สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา สาม ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับภาพยนตร์สั้นเรื่อง Hate Speech ทิ้งร่องรอยไว้กับฉันค่ะ แนวคิดของพวกเรานะคะก็คือเราค่ะได้ศึกษาปัจจัยที่ทำให้เกิด Hate Speech ในสังคมนะคะ เพราะว่าในสังคมเราตอนนี้มีการใช้ Hate Speech กันอย่างแพร่หลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อน ครอบครัว คนรอบข้างนะคะ หรือว่าทางโซเชียลมีเดียค่ะ และที่เราเลือกที่จะจัดทำหนังสั้นนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันค่ะโซเชียลของเราเนี่ยผู้คนสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย แล้วก็เข้าถึงได้อย่างแพร่หลายค่ะ การที่เราทำหนังสั้นนะคะ เราก็จะสามารถเผยแพร่ข้อมูลนี้ให้กับทุกคนได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน หรือว่าจะรู้จักพวกเราหรือไม่ค่ะ
ครับแล้วก็ขั้นตอนนะครับหนึ่งเลยคือเราต้องศึกษาเกี่ยวกับโครงงานหนังสั้นที่เราจะทำก็คือ Hate Speech ว่าเป็นยังไงสองก็คือเราจะจัดหาอุปกรณ์และสถานที่ครับและเราก็จะเริ่มถ่ายทำส่วนการถ่ายทำเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเลยครับ
พวกเราเผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็คือเพจของโรงเรียนแล้วก็ใน YouTube ด้วยนะคะ เราเผยแพร่แล้วผู้คนในกลุ่มก็ช่วยกันเผยแพร่ผ่านทางโซเชียลของตนเองด้วยค่ะ ผู้คนที่เข้ามาดูนะคะ ก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการ hate speech มากขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยให้การสื่อสารในชีวิตประจำวันนั้นของเราเป็นเชิงบวกมากขึ้นค่ะ
คุณเคยโดนใครมา Hate Speech ใส่บ้างหรือเปล่าครับ
ก็เคยแล้วค่ะ แต่ก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอคะ เพราะว่าเห็นใครๆเขาก็ทำกัน อย่างหนูหนูก็ทำใส่คนอื่นนะคะ แต่ก็ไม่เคยเห็นใครเป็นอะไรเลยนะคะ
อุ้ยนางมาแล้วอะอุ้ยเก็บให้หน่อยสิ
ลองแต่งหน้าดูบ้างปะเผื่อจะสวยได้สักครึ่งหนึ่งของเราอะ
บ้านแกมีกระจกปะแกออกจากบ้านสภาพนี้จริงอะ
เฮ้ยเขาก็สวยนะแต่หน้าอ้วนไปหน่อยอะพยายามเข้านะเผื่อจะสวยขึ้นบ้างอะ
แล้วคุณรู้สึกอย่างไรครับ ที่โดนคนกลุ่มนั้น Hate Speech ใส่
อืมก็ไม่ค่อยชอบหรอกค่ะ แต่ก็ทำให้ตัวเองสวยขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ได้เป็นดังไปได้ไงความสามารถแทบจะไม่มีเลยอะ
หรอ
คุณเคยโดนใครมา hate speech ใส่บ้างหรือเปล่าครับ
ก็โดนมาโดยตลอดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเกลียดอะไรหนูกัน แต่รู้ตัวอีกทีทุกคนก็รู้จักหนูกันหมดแล้วล่ะค่ะ แต่รู้จักจากคำนินทาของคนอื่นนะคะ
ในปัจจุบันโซเชียลได้เข้ามามีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของวัยรุ่นสมัยนี้ ด้วยความเป็นวัยรุ่น เด็กหลายๆ คนก็อยากจะแต่งตัว แต่งหน้า อยากให้ตัวเองดูดี ไม่เว้นแต่กับเด็กคนนี้ เพลงขวัญ เธอได้ค้นหา inspiration จากสื่อต่างๆ เพื่อมาปรับให้เข้ากับความชอบของตัวเอง เพลงขวัญจึงเริ่มแต่งหน้า แต่งตัว ตามความชอบของตัวเอง และปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าหนึ่งในปัญหาหลักของสังคมไทย คือการเลือกปฏิบัติ เพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอก ทำให้เพลงขวัญเริ่มหาวิธีสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองผ่านทางโซเชียล
หลังจากที่โดนคอมเมนต์จากคนในโซเชียล คุณรู้สึกอย่างไรบ้างล่ะครับ
ก็เห็นรณรงค์เรื่อง beauty standard กันว่าจะสวยหรือไม่สวยก็ควรมีความมั่นใจ แต่พอเจอคอมเมนต์แย่ๆแบบนั้นก็ทำให้หนูเสียความมั่นใจไปเลยล่ะค่ะ จนไม่กล้าออกไปเจอคนอื่นเลย
คุณเคยโดนใครมา hate speech ใส่บ้างหรือเปล่าครับหลังจากที่โดนคอมเมนต์จากคนในโซเชียล
เออ ก็มีค่ะ ก็จากพ่อแม่เลย จริงๆก็พยายามบอกเขาแล้วค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะ
คุณรู้สึกอย่างไรบ้างล่ะครับ
ก็เห็นรณรงค์เรื่อง beauty standard กันว่าจะสวยหรือไม่สวยก็ควรมีความมั่นใจ แต่พอเจอคอมเมนต์แย่ๆแบบนั้นก็ทำให้หนูเสียความมั่นใจไปเลยล่ะค่ะ จนไม่กล้าออกไปเจอคนอื่นเลย
คุณเคยโดนใครมา hate speech ใส่บ้างหรือเปล่าครับ
เออ ก็มีค่ะ ก็จากพ่อแม่เลย จริงๆก็พยายามบอกเขาแล้วค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะ
Let the party begin. I'ma do something I never did to you, girl. I'ma turn you out, I show you I know you, girl. Tell your friends you ain't coming out tonight.
พาว มานั่งนี่ ทำไมแกสอบได้คะแนนน้อยอย่างนี้ พ่อส่งไปเรียนพิเศษตั้งเยอะแยะ มันไม่เคยเข้าหัวบ้างเลยหรือไง
ก็พาวไม่ได้ชอบอะไรแบบนั้นอะ พาวชอบร้องเพลงพาวชอบเต้นอะ ทำไมพาวจะทำในสิ่งที่พาวชอบไม่ได้อะ
พราวฟังพ่อเขาก่อนสิลูกอย่าไปขัดพ่อเขาเลย
และไอ้ที่แกทำอยู่เนี่ย มันมีอนาคตดีนักหรือไง อาชีพเต้นกินรำกิน จบออกมาจะมีงานทำหรือเปล่า หยุดทำเรื่องไร้สาระได้แล้ว พ่อให้ไปเรียนก็ไปเรียนสิ
คุณรู้สึกอย่างไรกับความกดดันที่พ่อแม่มอบให้ครับ
ก็ ไม่โอเคค่ะ เขาไม่เคยถามเลยว่า วันนี้เหนื่อยไหม วันนี้โอเคหรือเปล่า เป็นยังไงบ้าง บางครั้งหนูก็แบบ เครียดจน จนทำร้ายตัวเองบ้าง ก็มี
สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้รับนะคะ คือผู้คนที่ได้ชมภาพยนตร์ของเราค่ะ จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ Hate Speech มากยิ่งขึ้นค่ะ และตระหนักถึงโทษของ Hate Speech นะคะ เมื่อเราตระหนักถึงโทษของ Hate Speech แล้ว ทางกลุ่มเราก็หวังว่าคนในสังคมหรือผู้คนที่ได้รับชมหนังสั้นของเราจะลดการใช้ Hate Speech ได้ค่ะ และเมื่อลดการใช้ Hate Speech แล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มการสื่อสารเชิงบวกในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
โครงงานเรื่อง Hate Speech ทิ้งร่องรอยไว้กับฉัน ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่า Hate Speech นั้นมาหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อน จากโซเชียล จากครอบครัว หรือจากคนใกล้ชิดอื่นๆก็ตามแต่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราไม่รู้สึกเดือดร้อนไปกับ Hate Speech ดังกล่าวนั้น การรู้เท่าทัน การมีเกราะแห่งการไกล่กรอง เป็นเครื่องมือในการที่จะรับมือกับ Hate Speech มันจะทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุข ดังพุทธพจน์ที่ตรัสว่า บุคคลพึงกล่าววาจาที่ ไม่ยังคนอื่นให้เดือดร้อน และไม่เป็นเหตุเบียดเบียนผู้อื่น วาจานั้นแลเป็นวาจาสุภาษิต หมายความว่า วาจาที่เป็นวาจาสุภาษิตต้องเป็นวาจาที่ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายทำลายจิตใจ ของคนอื่น การบูลลี่ก็คือวาจาที่เป็นทุพภาษิตส่วนสัมมาวาจาก็คือวาจาที่เป็นวาจาสุภาษิตที่ช่วยส่งเสริมให้เกิดความรักความเข้าใจต่อกัน